โอเค <laughs> ชี้สองนิ้ว สวัสดีค่ะ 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 คุณตาทานข้าวคนเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ คุณตาทานข้าวคนเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณตานะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายนอนอยู่ในห้องจ้า คุณยายยังไม่หิวนะคะ คุณตาทานข้าวคนเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนกลางวันนะคะ ทานข้าวกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ202ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมเป็นกำลังใจและให้ <laughs> กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้กำลังใจคุณตาทานข้าวกลางวันคนเดียวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ให้คุณตาทานข้าวเยอะๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ คุณตาต้องทานข้าวหมดชามทุกมื้อนะคะ อ้าว คุณยายมาแล้ว ยายมาแล้ว
เที่ยงแล้วเหรอ
<laughs> เที่ยงแล้วจ้า <laughs> เมื่อเช้าพ่อลืมกินยา2 เม็ดกล้วยหมดถ้วยเลยแต่ว่ายาไม่ได้กิน
อืม
ยาค้างอยู่ในถ้วย2 เม็ด มันติดอยู่ขอบถ้วยไง คุณยายมาแล้วไหนยืนกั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 นเอ๊ จ้า
ผมยุ่ง
<laughs> จ้าตาชิง <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นน้ำหก
ไงครับ อะไรครับ
หลับ
เดี๋ยวอุ่นผัดมาม่าให้
อะไรครับ
กินข้าวเลยอะ
ลูกปลูกมาแม่ ดูมันไม่ค่อยสว่าง ก็เปิดไฟ
ข้างนอกมันครึ้มข้างนอกมันครึ้มเมื่อกี้เนี่ยข้างนอกครึ้มไม่มีแดด
มากินข้าวแล้วพ่อก็นอนก็ไม่ได้ข้าวเสื่อม เช้าไม่ได้ข้าวเสื่อม
อืม
โอ้โหจะยาว